ายอาณาเขตการปกครองจากอาณาจักรลาวใต้ มีชนพื้นเมืองชาวกูลาวและเยอจากเมืองโขง เมืองเชียงแตง เมืองอัตตปือแสนปาง เมืองบาเจียง เมืองศรีจำปา และยังมีชาวเขมรจากเมืองต่ำของเทือกเขาพนมดองแรก ได้อพยพเข้ามาอาศัยตั้งบ้านเมืองในพื้นที่ศรีนครเขตทินดงลำดวน และมีบุตรหลานเหล่านักรบบนหลังช้างได้ร่วมกันตั้งชุมชนในพื้นที่ที่มีคันดิน และคูน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยมล้อมรอบ จนเป็นชื่อบ้านนามเมืองว่า ปราสาทสะสี่เหลี่ยมโคกลำดวน
ข้ามาตามหาพ่อเฒ่าไกรมีใครรู้จักบ้าง
ข้าคือตาไกร คนถิ่นนี้เขาเรียกข้าว่าตากระจับ เป็นครูบาใหญ่ปฏิยายะประจำถิ่นนี้ นั่นคือเท้าอุ่น นั่นเสียงขันเสียงปุ่ม เสียงคะและเสียงสี ผู้นำชนพื้นเมืองในถิ่นนี้ ส่วนนั่นคือลำดวนกับพยอม หลานสาวข้า นางทั้งสองชอบการต่อสู้เป็นยิ่งนัก
ดินแดนถิ่นนี้มีช้างป่าและระมาดอาศัยอยู่มากมาย ชุมชนที่พวกเราอาศัยอยู่นี้เป็นเขตป่าดงลำดวนมีคันดินและคูน้ำรูปสี่เหลี่ยมล้อมรอบถึงสามชั้นมีปราสาทโบราณด้านในพวกเราจึงเรียกถิ่นนี้ว่าปราสาทสระสี่เหลี่ยมดงลำดวน
ข้ารู้ว่าดินแดนถิ่นนี้ เคยเป็นแผ่นดินที่มีอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของเหล่าบรรพชนผู้กล้า ข้าชื่อทองด้วง และนั่นคือบุญมา พวกเรามาขอความช่วยเหลือจากท่านพ่อเฒ่า เพื่อตามหาช้างสำคัญของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาที่แตกโรงมา
ท่านผู้นี้มีลักษณะแห่งมหาบุรุษผู้มีบุญญาบารมี องอาจดุจดังพญาราชสีห์น่าเคารพยิ่งนัก หากแม้เป็นความประสงค์ของท่าน พวกข้าก็พร้อมช่วยเหลืออย่างสุดกำลังความสามารถที่มี ข้าเชื่อว่าการข้างหน้า บุรุษท่านนี้จะได้ขึ้นครองบัลลังก์แห่งแผ่นดินด้วยบุญและบารมีเป็นแน่แท้
ข้าขอบน้ำใจพวกท่านยิ่งนัก และข้าจะไม่ลืมบุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้เลย นี่คือมูลช้างเผือกที่ข้าเก็บมาได้
เทวดาเชือกนี้คงเป็นช้างเผือกที่มีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ไม่ธรรมดาเป็นแน่ มูลถ่ายของท่านจึงมีแต่กลิ่นหอมของไม้มงคลและเกสรดอกบัวหลวง
ถ้าอย่างนั้น ข้าต้องทำพิธีอธิษฐานจิตอัญเชิญดวงวิญญาณของเหล่า บรรพชนครูบาเท่าปฏิยายะผู้ทรงฤทธิ์ มาช่วยในการประกอบกิจครั้งนี้ โอมพะเนอเออพะแน่แยกประกาศน้ำพระธรณีเส้นทางนี้กูจะลอดปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโต นะโมตัสสะ โอมพะเนอเออพะแน่แยกประกาศน้ำพระธรณีเส้นทางนี้กูจะลอดปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโตนะโมตัสสะ โอมพะเนอเออพะแน่แยกประกาศน้ำพระธรณีเส้นทางนี้กูจะลอดปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโตนะโมตัสสะ
ท่านคือตะไกร แห่งดินแดนดงดอกลำดวน เขตหัวเมืองป่าดงแห่งเทือกเขาพนมดงแรก ท่านพ่อเฒ่า เหล่าบรรพชนกำลังรอพบท่านอยู่ เชิญตามข้ามาเถิด บุคคลที่ท่านให้ความช่วยเหลือนี้ กาลภายหน้าเขาจะได้ครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์
บรรพชนของพวกเจ้าได้เคยร่วมรบกับบูรพกษัตริย์แห่งกัมพุชพงเมื่อครั้งอดีต การบัดนี้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าและบุตรหลานเหล่านักรบบนหลังช้าง จะได้สร้างวีรกรรมทำคุณอันยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินแล้ว
บรรพชนถิ่นนี้ เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่บูรพกษัตริย์มาหลายชั่วอายุคน การบัดนี้ ถึงคราวยุคสมัยของท่านและลูกหลาน จะได้สร้างรอยบรรพชนให้เป็นเกียรติภูมิแห่งแผ่นดิน
ท่านจงใช้ดินศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าเบญจธรณีทำพิธีเบิกไพรไขประตูฟ้าเปิดป่าคล้องช้างเถิด และจงทำนิทรากำบังสะกดพญาคชสารให้สงบนิ่ง จากนั้นจึงเป่าสนัยศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อบอกเหล่าเทพเทวดาผีป่ ผีดงให้ทราบถึงเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของท่าน
ข้าจะถ่ายทอดมนต์ธรณีอัคคีเพลิง และมอบตะขอคชกุฎวิเศษนี้ให้ท่าน
เมื่อตากระยาได้ทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณของเหล่าบรรพชน จึงได้ออกติดตามพญาช้างเผือก จนเกิดเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในดินแดนถิ่นนี้คือ บ้านเขื่อนช้าง บ้านท่าช้าง บ้านโนนแก่ บ้านแว่ วัดเกียงอี ปัจจุบันยังมีชุมชนลูกหลานคนเลี้ยงช้างที่ยังรักษาและสืบทอดจารีตถีปกรรมไว้คือ บ้านหนองท้า บ้านหนองอีไทย บ้านประอาง บ้านกะกัง บ้านกลางและบ้านหนองกา
พวกเราระวังด้วย เทวดาเชือกนี้มีบุญและมีฤทธิ์มาก จงช่วยกันต้อนเทวดาเชือกนี้เข้าไปยังหนองบัว
พวกเจ้าจงเข้าไปทำกำบังกายควบคุมเท้าพญาคชสารทั้งสี่ให้สงบนิ่งเถิด
เมื่อเหล่าหมอสนับได้ทำการกำบังกายเพื่อสะกดพญาช้างเผือก ตากระจับจึงได้ใช้สนับเป่าเป็นสัญญาณบอกผีป่าผีดง และได้ร่ายมนต์ธรณีอัคคีเพลิงที่บรรพบุรุษได้มอบให้
ธรณีแม่เอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง สังคาโลกวิทู จงบังเกิดเปลวอัคคีสยบภัยรีบัดนี้เถิด
ทันใดนั้นก็เกิดเปลวเพลิงล้อมพญาช้างเผือกจนยอมจำนนต่อมนตรา ของตากระจับ สร้างความน่าอัศจรรย์แก่เหล่าทหารกล้าเป็นอย่างยิ่ง
เทวดาผู้มีคชลักษณ์อันเป็นสุภลักษณ์เอ่ย ข้าและผู้คนเหล่านี้ไม่ได้คิดปองร้าย ขอท่านจงไปเป็นเศวตฉัตรมิ่งบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์เถิด
ข้ายังไม่เคยเห็นใคร ที่สามารถกำราบช้างป่าที่มีฤทธิ์อย่างนี้มาก่อนเลย วีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้จะถูกจารึกไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน
ข้าและบุตรหลาน ขอตั้งสัจจะว่าจะร่วมปกป้องแผ่นดินและจงรักภักดีต่อบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์แห่งอาณาจักรนี้ ข้าขอปกป้องเกียรติภูมิชาติกำเนิดของพวกข้า โดยไม่ยอมให้ลูกหลานถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสด้วยเถิด
ข้าเสียงขันเสียงปุ่มเสียงคะเสียงสี ขอมอบของป่าเหล่านี้ให้ท่าน นี่ ละกึกระกับสองละอองละแองสี่ละวีละวอนห้าและยังมีโค้งสามหวายกับลึงสามตะบอง
อาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน เกี่ยวกับส่วยสาอากรหรือเครื่องบรรณาการ ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการแสดงขอบเขตขันธสีมาและประชากรไพร่พลของบ้านเมือง ข้าขอให้เป็นสิทธิ์ที่เกิดจากคุณงามความดีที่พวกท่านสร้าง ได้ส่งส่วยสาอากรเป็นเครื่องบรรณาการแก่แผ่นดิน โดยไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสเถิด
ตากระจับได้รับมอบหอกของง้าวสัญลักษณ์ของผู้มีอำนาจปกครองเมือง และได้อาสานำช้างเผือกไปส่งยังกรุงศรีอยุธยาจนกลายเป็นที่เลื่องลือถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ที่เหล่าบรรพชนจากหัวเมืองป่าดงสามารถจับช้างเผือกส่งคืนกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา กับกลุ่มพระวอพระตา ที่ได้เข้ามาถวายเครื่องราชบรรณาการ พึ่งพระบรมโพธิสมภารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงให้เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพระยาสุรสิงห์นำทัพหลวง สมทบกับทหารจากหัวเมืองป่าดง โดยมีเสียงขันและท้าวปุ่น นำทัพร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อปราบปรามกองทัพจากเว ยงจันทร์ เหล่านักรบจากหัวเมืองป่าดง ที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้าพระยามหากษัตริย์อย่างห้าวหาญ จนเป็นที่โจทขานถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ของเหล่าทหารกล้าจากหัวเมืองป่าดงศรีนครลำดวน ศึกครั้งนี้เชียงขันยังได้นำหญิงม่ายชาวลาวกับลูกติดชื่อท้าวบุญจันทร์มาอาศัยอยู่ณสรกจมกหรือบ้านบกในปัจจุบัน ได้มีการกวาดต้อนชาวลาวชาวสู่ชาวเยอจากเวียงจันทร์สวรรณเขตสาละวันอัตตปือและจำปาสักมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นจำนวนมาก กาลเวลา ได้มาถึงช่วงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของพ่อเฒ่าตากระจับ บรรพชน